จะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ สวัสดีสุภูสุคนเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีทั้งคนเก่าและคนใหม่นะคะมื้อนี้สวัสดีใน อาหารอีสานบ้านเฮาเนาะจ้ะเพื่อนๆแล้วกระปุกปลาร้าเนาะจ้ะ ปลาร้าบีโอของ สาวเมืองศรีนะคะยามกลับบ้านน้ำจะเอามาทุกปีจ้ะ เพราะว่ามักนะคะ เป็นอ่าอีหยังที่ขาดบ่ได้จ้ะ อันนี้หน่อไม้ในน้ำยะนางนะคะเพื่อนๆ หนึ่งพันกรัมเนาะจากกิโลหนึ่งนะคะ น้ำซื้อมาจากร้านอาเซียนร้านบอนนะคะ คิดอยากกินนะคะ ว่าจะมาแกงใส่เห็ดผึ่งนะคะ แต่พอดี เห็ดผึ่งที่น้ำไปเก็บนะได้บ่หลายเนาะจากก็บ่เป็นหยังจ้ะ ได้มาน้ำก็เฮ็ดผัดเฮ็ด ข้าวฟิตไปไปนะคะน้ำว่าจะมาแกงแต่ แต่ว่าน้ำบ่ได้แกงใส่หรอกจ้ะแต่ว่าน้ำจะมาแกงแต่เฉพาะหน่อไม้นี่จ้ะเดี๋ยว น้ำจะอัพให้เพื่อนๆเบิ่งเรื่อยๆเนาะจ้ะ ต้มสำเร็จนะคะ ราคาแพงแพงจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าคุณภาพเพิ่นจะเป็นจังไดเนาะจ้ะ หน่อไม้ในน้ำยานางอ่า แพ็คนี้นะคะยี่สิบสองยูโรนะคะเพื่อนๆคิดเป็นเงินไทยบวกเข้าไปจ้ะ สามอ่าสิบยูโรต่อสามสิบแปดนะคะน้ำคิดสามสิบแปดถ้วนเนาะจ้ะ นี่ค่ะ แต่กะกินไปจ้ะเพื่อนๆเพราะว่ามันอยากเนาะจ้ะ นี่ค่ะ เป็นของสินค้าโอท็อปด้วยจ้ะเพื่อนๆเนาะค่ะมาจากบ้านเฮานะคะ น้ำเตรียมมาเครื่องแกงไว้แล้วเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆแนะนำจะแกงแล้วก็จะมาซิมให้เพื่อนๆเบิ่งจ้ะว่ารสชาติเป็นจังไดเนาะจ้ะ หนาวนี่ ปีนี้นะคะอุปสรรคหลายหลายจ้ะเพื่อนๆน้ำ ถึงจะเปิดประเทศและได้เปิดประเทศแล้วน้ำว่าจะกลับน้ำก็บ่ได้กลับหนึ่งต่อวีซ่าปีนี้ก็ช้านะคะเพราะว่ามันโควิดเนาะจ้ะ สอง ยาก็ มาร้องมาแรงอยู่จ้ะมื้อนี้ก็พาไปหาหมอนะคะเพื่อนๆจักเป็นหยังต่อเป็นหยังจ้ะ อุปสรรคหลายแฮงจ้ะผ่านปีหน้าเด้อจ้ะเพื่อนๆถ้าอยู่ดีมีแฮงนะคะหวังว่าผ่านปีหน้านี่จะ ได้กลับเมืองไทยนะคะแต่ว่าก็ดีใจอยู่จ้ะปีนี้น้ำได้กลับไปแล้ววังมกราเนาะจ้ะไปอ่าพอดีอ่าไป คลอดอ่า หลานหน่อยนะจ๊ะน้องเขาปั่นนะจ๊ะไปคลอดน้องเขาปั่นพอดีเอ้ยไป รับผูกแขนหลานพอดีจ้ะ จะเพื่อนๆขั้วน้อยๆนะคะเฮ็ดกินอยู่มืดมือจ้ะ อยากแต่อาหารลาวๆหรอกอาหารอีสานนะคะเพื่อนๆโอ้ยงงเจ้าของแห้งจ้ะ ทั้งๆที่หน่อไม้นี่มันก็ บ่ได้มีประโยชน์อีหยังนะคะเพื่อนๆแต่ว่าน้ำก็อยากกินเนาะจ้ะ หนึ่งพันกรัมที่น้ำอ่า เทลงเลยใส่ซ้ำนี่จ้ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นใบมังลักเนาะจ้ะเพื่อนๆ ซื้อมานะคะก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ตะไคร่นะคะ น้ำสีแกงพ่อเจาะนะคะเพื่อนๆน้ำใส่น้ำบ่หลายนะคะเพราะว่าน้ำ มาข้าวเหนียวไว้แล้วจ้ะ เฮ็ดเป็นยางๆนะคะ ตั้งไฟแล้วนะคะเพื่อนๆใส่น้ำปลาร้าพ่อเจาะนะคะใส่ไผ่มะแมงดักเนาะจ้ะ ส่วนนั้นข้าวเบื่อน้ำก็มาไว้แล้วจ้ะ อันนี้เป็นพริกพริกแล้วก็หอมนะจ๊ะเพื่อนๆน้ำใส่ลงไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นข้าวเบื่อเนาะจ้ะเพื่อนๆที่น้ำมา เอาข้าวเหนียวนะคะแช่แล้วก็โขลกไว้จ้ะ อยู่บ้านนะบ่ได้น้ำบ่เคยได้ซื้อจ้ะหน่อไม้อยู่หลังบ้านแม่ก็ปลูกไว้เต็มอยู่จ้ะ ปลาร้าเนาะจ้ะเนาะ น้ำปรุงรสอันนี้เป็นผงชูรสด้วยจ้ะผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่นะคะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายจ้ะ ปรุงไปเลยเนาะจ้ะ ให้น้ำเดือดเดี๋ยวน้ำจะเอาน้ำปลาร้าลงเอาตะไคร้ลงแล้วก็ใบแมงลักค่ะแล้วก็ ไอ้ ข้าวเบื่อนะคะ เดี๋ยวด้วยจ้ะเดี๋ยว นี่ค่ะ เดี๋ยวน้ำจะเอาพริก พริกเขียวเนาะจ้ะลูกโดดมาใส่อีกนะคะ เดี๋ยวน้ำให้เดือดก่อนเดี๋ยวน้ำจะปรุงโดยน้ำปลาร้าเนาะจ้ะแล้วก็ใบแมงลักกับอ่า ข้าว ข้าวเบื่อนะจ้ะเพื่อนๆเวลาจะบอกอย่างออกมาสมอง มันนะ มันแบบมึนๆนะคะเพื่อนๆน้ำก็บอกว่าถือเนาะจ้ะเพราะว่าปกติเราช่วงนี้มาแล้วจะได้กลับบ้านนะคะไปผ่อนคลายนะคะเพราะว่าอยู่นี่อากาศหนาวเย็นแล้วก็ ความเครียดก็หลายจ้ะเพื่อนๆแต่ปีนี้ ตั้งแต่โควิดเนาะค่ะสองปี นางก็บ่ได้กลับตามที่เจ้าของกันตั้งใจเอาไว้แถมยังมีหลานน้อยออกมาอีก มันก็เลยเครียดเครียดแน่จ้ะ จะเพื่อนๆน้ำให้น้ำเดือดแล้วเนาะค่ะน้ำจะเอาน้ำปลาร้าลงนะคะ น้ำปลาร้าบีโอจากเพื่อนๆ ขาดบ่ได้จ้ะ ตรงนี้เป็นตะไคร้ด้วยจ้ะเพื่อนๆตะไคร้กับพริกสด พริกเขียวนะคะ อันนี้เป็นน้ำข้าวเบื่อเนาะจ้ะเพื่อนๆเพื่อให้เพื่อนขุ่นๆเนาะจ้ะ ขุ่นๆคือห้าวเฮ็ดหมกนะคะ หมกหน่อไม้สัตว์จ้ะ เพราะว่าน้ำคืออยากกินข้าวเหนียวจ้ะ เอาข้าวเหนียวอ่าตุ๋ยคือบ้านเฮาจ้ะเพื่อนๆ แต่น้ำเฮ็ดแกงหน่อไม้ก่อนจ้ะเดี๋ยวน้ำสินึ่งข้าวเหนียว คุณภาพเนาะจ้ะเพื่อนๆหน่อไม้ นอนหยอดนอนงามอยู่จ้ะเพื่อนๆแต่ว่า <laughs> ราคาอ่าโดยส่วนตัวนะคะ น้ำว่าแพงในจักหน่อยเพราะว่าอยู่บ้านน่ะน้ำบ่เคยได้ ได้ซื้อจ้ะแล้วน้ำกลับไปเนาะค่ะกระเป๋าปีนี้น้ำกลับผู้เดียวจ้ะเพื่อนๆ แพ็คมากกับบ่ได้หลายจ้ะ ของ เพราะว่าถ้าแฟนกลับน้ำน่ะ สองคนกับหกสิบกิโลเนาะจ้ะ กลับผู้เดียวก็จะประมาณนี้แหละค่ะ แซ่บอยู่จ้ะเพื่อนๆน้ำปลาร้าลงอีกจ้ะ ใบแมงลักเนาะค่ะ กินให้มันสะใจให้มันความอยากจ้ะเพื่อนๆ ใส่มันคุ้มค่า <laughs> อะไรก็แพงอะไรก็แพง ดูปลาร้าสิคะเพื่อนๆมีกระปูน้ำด้วยจ้ะ แม่เราใส่กระปูลงต้องไปนั่ง เอาตวงๆไปเลยจ้ะ <laughs> หอมแล้วค่ะหอมหอมใบแมงลักแล้วค่ะ เดือดพุๆแล้วจ้ะน้ำข้นแล้วจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ อุ้ย จ้ะเพื่อนๆแกงหน่อไม้ในน้ำยะนางแบบสำเร็จรูปของโอท็อปแล้วจ้ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ นี่จ้ะ ราคายี่สิบสองยูโรนะคะเพื่อนๆแต่ก็โอเคอยู่เนาะจ้ะเนาะว่าของมาจากไทยหยังกับแพงจ้ะ เดี๋ยวน้ำจะพาเพื่อนๆซิมเนาะจ้ะเนาะ จ้ะเพื่อนๆตั้งกล้องเนาะค่ะเนาะ จะเป็นยังไง นี่จ้ะ แป๊บหนึ่งนะจ้ะเพื่อนๆ ขอโทษนะคะเทคนิคเนาะจ้ะ นี่จ้ะ ได้แล้วแต่บ่ได้เห็นหมอหน่อไม้เนาะจ้ะได้เห็นหน้า น้ำยังมาท่านในหนึ่งข้าวเหนียวนะคะเพื่อนๆแกง หน่อไม้หรอก จะมาซิมให้เพื่อนๆเบิ่งจ้ะ หน่อไม้หม้อนี้แพงที่สุดในชีวิตตั้งแต่เกิดมาจ้ะ แซ่บอยู่จ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวน้ำจะหนึ่งเข่าเนาะค่ะกิน แล้วก็ สิทอดหมูอ่า แดดเดียวจ้ะเพื่อนๆ นี่นะคะ สมกับของโอท็อปอยู่จ้ะเพื่อนแซ่บ นี่จ้ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้าเนาะจ้ะน้องนามมาอัปเดตหน่อไม้ในน้ำยานางของสินค้าโอท็อปจากเมืองไทยนะคะแต่น้ำซื้ออยู่ ร้านอาเซียนร้านบอลเนาะจ้ะเนาะ ร้านน้องแอนนะคะที่อ่านายกทักษิณเนาะจ้ะพี่โทนี่เพิ่นเคยมาเยี่ยมเยียนนะคะ เป็นสินค้าโอท็อปหน่อไม้ต้มในน้ำยะนางเนาะค่ะเนาะแพงอยู่แต่กระแสอยู่จ้ะ แพงที่สุดในชีวิตของสาวเมืองศรีนะคะเพื่อนๆจ้า ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆแรงใจนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย